สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันครับฝนพารวย อีกแล้วนะครับกับภาพบรรยากาศ นะครับ การ จัดเตรียมเวทีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นว่า นี่นะครับเนาะ เมื่อนี้สิพาท่านผู้ชมมาดูน้องอุ๋งอิง นะครับ มาเบิ่งน้องอุ๋งอิง นะครับ ตอนนี้บ่มีหมองปูแล้วนะครับ สาดเสื้อ นะครับ สาดเสื่อไม่มีที่ปูแล้วเด้อ เต็มเบิดแล้วนะครับฟ้าวนะครับ ผู้ใด บ่ทันได้มากกับฟ้าวมากซะนะครับ เดี๋ยวสิบ่มี พื้นที่นะครับ เร็วๆเลยนะครับ เร็วๆเลยนะครับ ภาพบรรยากาศ โอ้ย นะครับภาพบรรยากาศ หลังเวที นะครับ พื้นที่ เวทีใหญ่ไหลจนได้ทุบกำแพงออกเลยนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง บรรยากาศข้างหลังเวทีเด้อท่านผู้ชม นะครับ เวทีใหญ่ไหลจนได้เจาะกำแพงออกนะครับ เจาะกำแพงออกมา ข้างนอก โอ้นะครับเจาะกำแพงออกมาเลย มาเบิ่งภาพ บรรยากาศ ทางนี้จักหน่อย นะครับร้านค้า ร้านขายก็หลายหลายนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ เยอะ นะครับ
อัน ป้า ถามแน่
ถามมาจากไหนก่อนครับ
อันหมอลำเกิบหลายบ่
หลายครับเอาเตรียมเตรียมเตรียมกระสอบ
เราบ่มีเกิบใส่เรายืมนะมืออื่นเช้าเรา
เตรียมกระสอบไปใส่ได้เลยครับ
มืออื่นเช้าเราสิเอาให้ขึ้นดอกเราบ่มีเกิบ
มื้ออื่นเช้าข้อยสิไปเอาขึ้นไปให้เราเดี๋ยวข้อยสิเอามาเต้นเนี่ย
ครับ นะครับ
ไปเสียวมาเต็มไว้เจ้า
อ๋อ นะครับ ภาพบรรยากาศ การจัดเตรียมสถานที่ โอ้ยนะครับ เริ่มทยอยเข้ามาปูสาดปูเสื้อกัน นะครับ โอ้นะครับ อ๋อศาสตร์คุณแม่บ่ โอ้ยเนาะนี่นะครับเจ้า
เจ้าจะเหือของข่อยเด้อ
เจ้าของศาสตร์มาแล้วนะครับ เจ้าของศาสตร์นะครับ
เจ้าจะเหือของข่อยเด้อ ถามลงคือพ่อ
ฝนพารวยครับ ครับ ครับ บรรยากาศ หน้าเวที เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเบิ่งภาพ บรรยากาศร้านค้ากันจักหน่อย นะครับ ตอนนี้ร้านค้าก็กำลัง มาตั้ง แผงนะครับ ขายของ นะครับ บรรยากาศบ่มีหม่องจอดรถเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
มาซื้อปืน
โอ้ยเต็มแล้วมาเต็มแล้ว
ครับเต็มที่นะครับ เต็มพิกัด นะครับรถก็หลายนะครับ ตอนนี้รถหลายครับ หาหม่องจอดก็ที่บ่มีแล้วนะครับ หาหม้องจอดบ่มีแล้วเด้อ นะครับน้ำ ซอกน้ำซอยตอนนี้ เต็มเบิดแล้ว นะครับน้ำซอกน้ำซอยเต็มเบิดแล้วเดี๋ยว นะครับเต็มคักเต็มแน่ นะครับจนได้จ่อกำแพงออกมานะครับฟังนี่จ่อกำแพงออกมาเลย นะครับเพื่อที่จะให้ เวทีหมอลำได้ตั้งนะครับ
อ๋อแต่ตัวน้ากันเปิด
ครับ
ลงก่อนลง
บรรยากาศแน่น ยิ่งติ้งเลยนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ นะครับรถกับบ่มี หมองจอดแล้วนะครับผู้ใดที่มาช้าก็นี่บ่มีหมองนั่งนะครับ เต็มไปเบิดนะครับน้ำซอกน้ำซอยนะครับ